ไอเดียล้ำที่สุดมีแต่คนญี่ปุ่นเท่านั้นแหละที่คิดได้ แท็กซี่มีปุ่มโหมดเงียบด้วย คุณเคยไหมเวลาคุณขึ้นแท็กซี่เนี่ยแล้วเขาชวนคุย แต่เราไม่ได้อยากจะคุยกับเขาด้วย ถึงแม้บางทีเราจะไม่ได้ตอบอะไรออกไป แต่บรรยากาศมันก็ชวนอึดอัดใจอยู่ดีถูกต้องไหมฮะ แต่แท็กซี่ของบริษัทซันวาโคสึในประเทศญี่ปุ่น แท็กซี่ทุกคันจะถูกติดตั้งปุ่มโหมดเงียบเอาไว้ เพียงแค่ลูกค้ากดปุ่มนี้คนขับก็จะไม่ชวนลูกค้าคุยระหว่างทางเด็ดขาดเลยนะ และนอกจากนี้เขายังมีโหมดอื่นๆ อีกด้วย เช่น ปุ่มโหมดขับช้าๆ ปุ่มโหมดขอให้เพิ่มหรือลดอุณหภูมิ ปุ่มโหมดขอซื้อน้ำเปล่าในราคา 100 เยน ต้องยอมรับกันเลยว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆ ทำให้ผู้โดยสารเนี่ยแฮปปี้ มีแต่คนชอบขึ้นแท็กซี่ของบริษัทนี้ และกำไรของบริษัทนี้ก็พุ่งขึ้นสูง ดังนั้นนะครับสำหรับทุกคนที่กำลังทำธุรกิจอยู่ แล้วถ้าคุณต้องการอยากได้กำไรในธุรกิจที่มันมากยิ่งขึ้นนะ ให้คุณเอาไอเดียของบริษัทนี้ไปลองใช้ดู ให้คุณเลือกคิดในมุมของลูกค้าให้มากๆ อะไรที่ลูกค้าคุณต้องการหรือไม่ต้องการ และนำสิ่งเหล่านั้นแหละมาปรับปรุงในสินค้าหรือบริการของเรา เพียงเท่านี้ครับ คุณก็จะได้ใจของลูกค้ามากขึ้นแล้ว เพราะเมื่อคุณใส่ใจลูกค้า คุณก็จะได้ใจของลูกค้ากลับมายังไงล่ะครับ และสุดท้ายเวลาคุณขึ้นแท็กซี่เนี่ย คุณชอบคุยกับคนขับหรือเปล่าครับ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ